ผลการศึกษาโครงการวิเคราะห์ระบบการจัดการน้ำลุ่มน้ำยม โดยใช้กระบวนการนโยบายสาธารณะแบบบูรณาการ ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ เล่มนี้ มีความหนากว่า เก้าร้อย หน้าค่ะ ซึ่งนักวิชาการจากคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ได้ใช้เวลากว่า สอง ปี ในการลงพื้นที่ เปิดเวทีปรึกษาสาธารณะ หนึ่งร้อยสิบเก้า เวที มีผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดกว่า หกพัน คน และรวบรวมข้อมูล จึงออกมาเป็นผลการศึกษาเล่มนี้ได้ และยังยืนยันด้วยว่า มีความแตกต่างจากผลการศึกษาที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เพราะเป็นการวิเคราะห์ที่เจาะลึกถึงสาเหตุ ปัญหา และเสนอทางออกของลุ่มน้ำยมอย่างบูรณาการ ซึ่งนักวิชาการได้ศึกษาและแบ่งทางเลือกของการพัฒนาโครงการแหล่งน้ำขนาดใหญ่ในลุ่มน้ำยม สี่ ทางเลือก คือ หนึ่ง ไม่มีการก่อสร้างแหล่งกักเก็บน้ำ สอง สร้างอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง ห้าสิบ อ่าง ตามลุ่มน้ำสาขาของลุ่มน้ำยม สาม การสร้างเขื่อนแม่น้ำยม และเขื่อนแม่น้ำยมตอนบน ซึ่งทางเลือกนี้ ชาวบ้านตำบลสะเอียบจะไม่ถูกน้ำท่วม เพราะมีการเว้นพื้นที่ไว้ และทางเลือกสุดท้าย คือการก่อสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้น ซึ่งพบว่าผู้ที่เกี่ยวข้องส่วนใหญ่ เห็นว่าการก่อสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้น มีความสำคัญมากที่สุด แต่ก็มีผู้ได้รับผลกระทบ และมีเสียงคัดค้าน
อาจารย์ก็จะไปลงไปอธิบาย ให้ประชาชนเขา ทราบว่าทางที่หนึ่งคืออะไร ใครได้ประโยชน์ สองคืออะไร สามคืออะไร ถ้าตัดสินใจอันไหนมีประสิทธิภาพมากกว่าอันไหนในเรื่องน้ำ ซึ่งมันก็มีแตกต่างกันนะ อย่างทางเลือกดูสามกับสี่เนี่ย เอ่อ สามกับสี่เนี่ย ข้อจำกัดคือ ทางเลือกทางที่สามเนี่ย พื้นที่บางแห่งมันก็อยู่ควบเขตควบคุม แต่ทางเลือกที่สามเนี่ย เป็นทางเลือกที่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยเลือก
ผลการศึกษาได้เปรียบเทียบทางเลือกที่ สาม และทางเลือกที่ สี่ โดยพบว่าเขื่อนแก่งเสือเต้น มีความจุเก็บกับน้ำได้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร มีพื้นที่เกษตร ได้รับประโยชน์ฤดูฝน เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อย ไร่ เพิ่มขึ้นจากเดิม สองแสนห้าหมื่นห้าพัน ไร่ ส่วนฤดูแล้ง มีพื้นที่ได้รับประโยชน์ สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ไร่ เพิ่มขึ้นถึง สามแสนสามหมื่น ไร่ ลดปริมาณน้ำที่จะไหลเข้าท่วมได้ หนึ่งเมตรเก้าสิบห้า เซนติเมตร ทำให้มีประชาชนได้รับประโยชน์ สี่หมื่นสองร้อยห้าสิบห้า ครัวเรือน แต่ก็มีผู้ได้รับผลกระทบด้านที่อยู่อาศัย แปดร้อยห้าสิบเจ็ด ครัวเรือน และกระทบพื้นที่ป่าไม้สัก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหก ไร่ มูลค่าโครงการทั้งสิ้น หนึ่งหมื่ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท ส่วนทางเลือกที่สาม การก่อสร้างเขื่อนแม่น้ำยมตอนบน และเขื่อนแม่น้ำยม พบว่ามีความจุเก็บกับน้ำได้ ห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร มีพื้นที่เกษตรได้รับประโยชน์ฤดูฝน หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อย ไร่ เพิ่มขึ้นจากเดิม หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ไร่ ส่วนฤดูแล้ง มีพื้นที่ได้รับประโยชน์ สามแสนสามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ไร่ เพิ่มขึ้นถึง สองแสนแปดหมื่น ไร่ ลดปริมาณน้ำที่จะไหลเข้าท่วมได้เพียง หนึ่งเมตรสิบเอ็ด เซนติเมตร ทำให้มีประชาชนได้รับประโยชน์ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ครัวเรือน กระทบพื้นที่ป่าไม้สัก สามพันสี่สิบเก้า ไร่ แต่ก็ไม่มีผลกระทบด้านที่อยู่อาศัย มูลค่าโครงการรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท
เขาค่อนข้างจะจะโอเค คือไม่ท่วมบ้านเขาไง
ค่ะ แต่
แต่ การลงทุน อันนี้ลงทุนเขื่อนเดียว อันนี้ลงทุนสองเขื่อน ค่าใช้จ่ายเพิ่มเท่าตัว
นอกจากนี้ผลการศึกษายังพบว่าหากมีการเลือกที่จะก่อสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นแล้ว ต้องใช้เวลาอย่างน้อยประมาณปีครึ่งในการศึกษาและทำความเข้าใจกับชุมชนที่ได้รับผลกระทบ แต่ก็มีความพร้อมทั้งแบบก่อสร้างและรายละเอียดทั้งหมดแล้ว ส่วนการก่อสร้างเขื่อนแม่น้ำยมตอนบนและเขื่อนแม่น้ำยม ต้องทำการศึกษาวิเคราะห์และออกแบบรายละเอียดไม่ต่ำกว่า สาม ปี ถึงจะดำเนินการก่อสร้างได้ อัชราวรรณ สุวรรณสมบัติ ไว้ทีวี รายงาน